สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมสุดหล่อสวยสวยสภาพงามงามคัดพิเศษมาฝากสมาชิก1คันนะครับกับ BMW 318i นะครับตัว e-46 โฉมไฟยกนะครับคันนี้ปี2005รถสวยสภาพ1ในร้อเลยครับงามงาเลยครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับคันนี้ดูแลมาดีสุดๆนะครับตัวนี้ปี2005เครื่อง2.0ออโต้สสูบเบนซินนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ แม็กแท้นะครับคันนี้แม็ก M3 ขอบ18ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวๆเลยครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับรถสวยสภาพหรูดูดีมีระดับกับสุดหล่อ BMW นะครับจัดไปครับใครที่กำลังหานะครับคันนี้179,000บาทนะครับ 179,000บาทรถสวยเก็บงานเช็คระบบเรียบร้อยนะครับไม่แทบประมาณ210,000กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถปี2005เกียร์ออโต้นะครับคันนี้แอร์แบ็ก8ใบนะครับความปลอดภัยสูงสุดนะครับมีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้รถโดยรวมได้สวยสภาพงามจัดเลยครับสุดหล่อแน่นอนในสไตล์นี้นะครับใครที่ชอบค่าย BM เนะครับจัดไปครับรถสวยทรงดีสภาพงามนะครับภายในก็งามเบาะหนังแท้นะครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์ Airbag ABS Dis Brake คันนี้มี Airbag 8ใบนะครับความปลอดภัยแจ่มสุดๆเลยครับมีไฟด้านหลังด้วยนะครับตรงประตูแบบนี้นะครับไว้อ่านหนังสือได้นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าครับรถสวยสมบูรณ์สดๆนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับค่ายนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจและกำลังหาอยู่นะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลอง3ามวามินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับนี่เลยครับรถสวยแบบนี้นะครับกับ bm 3 1 8 i นะครับ e 4 6โฉมไฟยกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมอะไรมันตีฟังก์ชันนะครับภายในสวยนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับรถได้สวยได้สภาพนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับช่วงล่างไม่ดังนะครับยางดอกเต็ม แล้วก็แม็กแท้ด้วยครับแม็กขอบ18ของ M3 นะครับนี่ครับทรงนี้สไตล์นี้นะครับมุมนี้หล่อๆเลยครับใครที่ถูกใจนะครับเน้นเลยครับโทรเจรจาไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถจอดที่บ้านมินบุรีนะครับพี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถสวยส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับใครไปก็ต้องโดน1 7 9 0 0 0บาทนะครับสภาพนี้สไตล์นี้สุดหล่อแล้วครับใครถูกใจสนใจเน้นโทรเจรจาได้เลยครับ ใครมาทาง BM ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาหาข้อมูลความรู้ได้ครับใน u t u b e มีในแฟนเพจมีกลุ่มขับนะครับอู่และการซ่อมบำรุงดูแลก็มีได้ทั่วไปนะครับเป็นค่ายยุโรปอะไรเยอะครับอะไรเชียงกงก็มีครับอูเบนก็เยอะอู b บีเอ็มก็เยอะนะครับแล้ใครมาทางยุโรปก็จะรู้แน่นอนนะครับว่าเขามีอู่เฉพาะมีอู่เก่งๆอะไรหาง่ายครับลองชมดูได้เช็คดูได้ครับรอจริงๆครับสไตล์นี้สภาพนี้หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับสภาพหนึ่งในร้อยนะครับขับหลอม ไม่ต้องเก็บงาน